ถ้าเอ่ยชื่อหนองมนขึ้นมา น้อยคนนักที่จะไม่รู้จัก เพราะไม่ว่าใครที่เคยไปเที่ยวบางแสนจังหวัดชลบุรี หรือผ่านทางนั้น ก็คงคุ้นเคยดีกับร้านค้าที่เรียงรายข้างถนน ที่มีมากมายหลายอย่าง โดยเฉพาะข้าวหลามหนองมน ซึ่งเป็นสินค้าของฝากสุดคลาสสิกที่ขึ้นชื่อ หากจะพูดถึงร้านข้าวหลามหนองมนระดับตำนานแล้วนั้น ในร้านเก่าแก่ดั้งเดิมที่คนส่วนใหญ่รู้จักกันทั่วตลาดหนองมน คงจะไม่พ้นข้าวหลามแม่นิยม
การทำก็ต้องแช่ข้าวทิ้งไว้อะถ้าแช่น้อยก็ประมาณสามชั่วโมงอะ แล้วก็ล้างล้างส่งน้ำก็ตอนกรอกก็ส่งน้ำ ล้างส่งน้ำตอนแรกก็กรอกข้าวก็มีไส้ก็มีไส้เผือกถั่วมะพร้าวไส้กรอกเสร็จก็เอามามาปักมาเผาแบบเนี้ย มันก็ไม่มีอะไรมากมีแค่เนี้ย
นอกจากนี้แล้วข้าวหลามแม่นิยม ยังคงเลือกใช้วิธีการเผาข้าวหลามแบบโบราณด้วยการเผาฟืน เพื่อให้ข้าวเหนียวนุ่มทั่วกันจนถึงก้น ไม่เป็นก้อน พร้อมทั้งยังเป็นการคงความหอมของไม้ไผ่ไว้ ซึ่งแม้ว่าการเผาข้าวหลามด้วยวิธีโบราณแบบเผาฟืน จะเป็นการเสียเวลามากก็ตาม แต่ข้าวหลามแม่นิยมก็จัดอยู่ในกระจาดพร้อมขายที่ตลาดหนองมนทุกๆเช้า
ก็ไม้ไผ่ก็มันแล้วแต่ขนาดอะมันขนาดเล็กขนาดใหญ่อะไรปนๆต้องปนๆกันมา ก็เป็นไม้ไผ่ป่า เยื่อจะดีอะ อันนี้ต้องใส่ไฟตลอดอะ มันมีอย่างนึงจะเป็นเตาอบแต่มันก็พอๆกัน แต่อันนี้มันเปลืองเพื่อเนื้อที่อะ มันต้องใช้อุปกรณ์เยอะ
วิธีทำข้าวหลามนั้นเริ่มจากการแช่ข้าวเหนียวและถั่วดำไว้ก่อน เมื่อแช่ข้าวเหนียวได้ที่แล้วนำไปต้มให้สุก จากนั้นนำข้าวเหนียวสุกใส่กะทิที่ผสมกับเกลือน้ำตาลไว้ นำไปใส่กระบอกไม้ไผ่ที่เตรียมไว้ก่อนจะนำไปสู่กระบวนการเผา ซึ่งการเผาข้าวหลามที่หนองมนมีสองวิธี คือการเผาข้าวหลามแบบฟืนและแบบเตาแก๊ส
ก็แล้วแต่บางทีคนสั่งเยอะก็แต่ตอนนี้ฟืนก็แค่เผาแค่ประมาณสิบลิตรอะ ถ้าเตาอบมันจะเยอะหน่อย ก็วันก็เยอะแหละ อันนี้ต้องดูตลอดอ่ะอันนี้ต้องตลอด ถ้าเตาอบก็แค่นานๆดูทีเนี่ยเป็นเตาอบ เหมือนอบขนมอะ
การเผาข้าวหลามแบบฟืนเป็นการเผาข้าวหลามแบบดั้งเดิมที่ต้องวางเรียงข้าวหลามบนพื้นดินเป็นแถวยาว ใช้กาบมะพร้าว ฟืน และเศษไม้ไผ่ที่เหลือจากการทำกระบอกข้าวหลามมาสุม ซึ่งกว่าจะได้ข้าวหลามมาต้องใช้เวลาเผานานกว่าสามชั่วโมง ทั้งยังต้องล้างเก็บทำให้ยากลำบาก คนทำข้าวหลามในปัจจุบัน จึงเปลี่ยนการเผาข้าวหลามแบบโบราณมาใช้เตาเผาแทน
มันมีไม่กี่เจ้าแล้ว อ่ามีไม่กี่เจ้าอ่าเมื่อก่อนก็ใช้ ใบตองไอ้นั่นอุดไง อ่าปิดไว้อันนี้ใช้แผ่นเรียบ อันนี้รสชาติมันจะอยู่ที่กะทิที่เราปรุงอ่ะ อ่าที่เราปรุงแล้วแต่ใครชอบรสไหนอะไรไหนอะไรบางคนก็เขาก็เอาเค็มบางคนก็เอาหวานอะไร แต่อันนี้มันสามรสอ่ะมันหวานหวานเค็มเค็มอ่ะ
ในการหาไม้ไผ่มาทำข้าวหลามนั้น ชาวบ้านหนองมนจะเลือกใช้ไม้ไผ่ป่าจากเขาบ่อยางมาทำข้าวหลาม แต่ปัจจุบันไม่มีไม้ไผ่เหลือให้ตัดใช้ จึงต้องสั่งไม้ไผ่มาจากที่อื่นแทน โดยไม้ไผ่ที่ทำข้าวหลามมีสามชนิด คือไผ่ข้าวหลาม ไผ่ป่า และไผ่สีสุก ซึ่งปัจจุบันไม้ไผ่เมืองไทยเริ่มไม่เพียงพอกับความต้องการใช้ ซ้ำในปัจจุบันยังเกิดวิกฤตต้นไผ่ออกดอก หรือไผ่ตายขุยมากกว่าปกติ ซึ่งนั่นหมายความว่าไผ่กอนั้นจะตายทั้งกอภายในเวลาไม่เกินสามปี ที่ถึงแม้ว่าจะเกิดหน่อใหม่ขึ้นมา แต่ก็มีคุณภาพไม่เท่าเดิม สำหรับลมหายใจของข้าวหลามหนองมนในวันนี้ยังคงถือว่าดีอยู่ แต่ก็ไม่แน่ว่าวันหนึ่ง ข้าวหลามหนองมนอาจจะไม่ได้อยู่ในกระบอกไม้ไผ่อย่างทุกวันนี้ก็ได้ หากไม้ไผ่หมดไปจากป่า ข้าวหลามหนองมนหรือข้าวหลามจากที่อื่นๆ อาจจะถูกย้ายไปใส่ในภาชนะประเภทอื่นแทนหรือไม่